แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ควันขึ้นเลยค่ะเตาของเปิ้ลนี่เห็นไหมคะเห็นควันไหมตัวต่อสามตาก็ละลายนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นที่ปลั๊กสามตานะคะ เป็นที่เตาอบเลยค่ะ เรามาดูนะคะ โปรแกรมนะคะของ Bosch นี่นะคะเตาอบของเปิ้ลนะคะ เตาใหม่ Bosch ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เปิ้ลตั้งเป็นล็อกเอาไว้นะคะ เปิ้ลปลดล็อกก่อนเนาะโอเคเปิดล็อกแล้วนะคะ เปิ้ลจะเปิดไฟในเตาอบนะ อันนี้คือด้านในค่ะนะคะ ก็มีระบบไฟล่างไฟบนนะคะ แล้วก็มีเป็น convection oven นะคะ เป็น ทรี ดี air นะคะ คือเอ่อพัดลมสามมิติ สามารถอบคุกกี้พร้อมกันได้ทั้งหมด ห้า ถาดนะคะ เพราะว่าเขามี rack มาให้ ห้า rack นะคะ หรือชั้นเสียบตะแกรงนะคะ เครื่องนี้เปิ้ลซื้อมา สี่พันสองร้อย กว่าเทเลก็ตกประมาณ สองหมื่น นะคะ กว่าบาทไทยนะคะ สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้เนาะเขาก็ให้ตะแกรงเนี่ย อันนี้มันหนึ่งร้อนเปิ้ลทำขนมทานไปแล้ว แล้วก็ให้ถาดมาหนึ่งถาดเท่านี้เอง บอชแอบงกอะให้มาน้อย <laughs> นะคะเขามีระบบ steam ค่ะ เครื่องนี้ที่เปิ้ลซื้อนะคะ เปิ้ลซื้อเพราะมีระบบ steam นี่คือ กระบอกใส่น้ำนะคะ สามารถใส่ได้ถึง สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต่อการอบหนึ่งครั้ง เพราะว่าเปิ้ลเน้นอบขนมปังเปลือกแข็งนะคะ แล้วก็พวก เอ่อ sponge cake อะไรอย่างเงี้ยที่จะจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไร คาสเทลล่าเค้กนะคะ พวกเค้กไข่ไต้หวันอะไรเงี้ยเขาจะลองน้ำ นะคะ มีตรงนี้ มีทั้งหมด สิบสอง เมนูค่ะ นะคะ ก็มีอันนี้ก็คือปิดเนาะ ปิดการทำงานนะคะ อันนี้ก็มีไฟบนไฟล่างนะคะ อันนี้เป็นเมนู grill นะคะ ก็คือย่าง ย่างก็คือย่างด้วยไฟบนพร้อมพัดลม อันนี้ก็ไฟบนอย่างเดียว เป็นย่างไฟบนอย่างเดียว อันนี้คือย่างไฟอ่อนค่ะ เหมาะสำหรับพวกอกไก่อะไรพวกนี้แบบพวกอาหารคลีนอะที่ไม่มีไขมัน นะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้จำไม่ได้อะ น่าจะเป็น เอ่อยะ อบแบบมี steam หรือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่ะ นั่นแหละ <laughs> อันนี้เปิ้ลจำไม่ได้นะคะ อันนี้คือ autopilot ค่ะ เขามี autopilot มาให้ นี่ให้ดู นี่คือคู่มือเปิ้ลวางกับพื้น โอเค เขามี autopilot มาให้ สามสิบ เมนูนะคะ Autopilot มีมาให้ สามสิบ เมนู ก็คือสมมุติเรามาที่ Autopilot ใช่ไหมคะ อ่า นี่สิ อันนี้ นี่นะคะ Autopilot เขาก็จะมีโปรแกรมที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึง สามสิบ แล้วก็เราก็ตั้งน้ำหนักของเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะทำงาน เดี๋ยวเปิ้ล cancel ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น convection ค่ะ คือลมร้อนอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็น convection เหมือนกัน อันนี้คืออบแบบนึ่ง เป็นโปรแกรมนึ่งนะคะ ใช้เป็น steam อันนี้ก็อบพิซซ่า อันนี้ไฟล่างอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ระบบทำความสะอาดระบบ steam นะคะ หรือเตาอบ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะ ปุ่มนี้ก็คือเลื่อนเวลา แล้วตรงนี้ก็ตั้งค่าต่างๆนะคะ เปิดปิดไฟ เดี๋ยวเปิ้ลจะลองเปิดระบบ steam ให้ดูไอน้ำนะ เนี่ยก็เป็นตั้งค่าต่างๆ อันนี้คือ steam ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลลองเปิดเป็น อย่างเวลาเปิ้ลจะอบขนมปังนะคะ เปิ้ลจะใช้เอ่อ convection แล้วก็นี่นะคะ แต่ว่าน้ำหมดขอไปเติมน้ำก่อนนะคะ เปิ้ลปิดก่อนละกัน เดี๋ยวเปิ้ลขอไปเติมน้ำในแท่งนี้ก่อนนะคะ นี่อันนี้คือสำหรับใส่น้ำสำหรับ steam <laughs> เตาเขาก็สะท้อน ก็เห็นตัวเปิ้ลด้วยเนาะ อันนี้คือเปิ้ลใส่น้ำมาแล้วนะคะ ก็บอกใส่น้ำเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ อันนี้เหมาะมากสำหรับการอบพวกขนมปังเปลือกแข็งหรืออบเค้กที่จะต้องรองน้ำนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ถาดน้ำค่ะ เราใช้ระบบ steam เอา นี่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลลองตั้ง กล้องยังไม่โฟกัส โอเค กล้องโฟกัสแล้วนะ นะคะเปิ้ลตั้งที่เป็น convection นะคะ เปิ้ลตั้งไว้ที่อ่ะสองร้อยองศานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำงานนี่ อันนี้คือเขาอุ่นเตาพอแถบแดงมาถึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำงานนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลลอง แต่แถบแดงเขายังมาไม่ถึงไง อ่ะ แต่เขาก็เริ่มระบบ steam ค่ะก็เราก็เลือกได้นะคะว่าหนึ่งอันนี้สำหรับเค้ก อันนี้สำหรับปิด steam อันนี้สำหรับขนมปัง เดี๋ยวเราลองที่เป็น steam อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะคะ เปิ้ลใช้อันนี้ให้ดูแล้วกันนี่ เดี๋ยวเรามาดูไอ้น้ำกันว่าออกมากแค่ไหน นี่นะคะ ระบบ steam ทำงานแล้วนะคะ มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า เพราะว่าแสงเข้าเป็นเวลากลางวัน ยังไงดีล่ะเนี่ย โอเคให้ดูด้านใน นี่คือระบบ steam นะคะ นี่จะเห็นว่ากระจกเนี่ยเป็นฝ้าเลยนะคะ เพราะว่าครัวปะนี่ค่อนข้างเนี่ย น้ำเขาก็ออกมาเยอะเลยจะเห็นว่านี่ กระจกก็เป็นฝ้าเลยนะคะนี่ นี่นะคะก็จะคือการทำงานระบบ steam จะเห็นว่าเนี่ยเป็นฝ้าเลยนะคะ เป็นด้านในไอน้ำเยอะมากค่ะ steam จนมัวไปหมดเลยนะคะ ก็จะแทบจะไม่เห็นด้านในเลยนะคะ ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ Bosch นะคะ รุ่นนี้เป็นซีรีส์หกนะคะ จริงๆเปิ้ลจะซื้อซีรีส์แปด แต่ว่าซีรีส์แปดเนี่ยเขาทุกอย่างจะเป็นเซตดิจิตอลนะคะ เขาจะไม่มีระบบ manual แบบนี้นะคะ สองข้างเขาจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้ว คุณย่าหรือแม่สามีเนี่ยไม่สามารถใช้ได้อะค่ะ เพราะว่าคนคนแก่เนาะ ท่านก็จะเซตอะไรลำบาก แต่ก็คือเปิ้ลก็เลยเลือกเป็นรุ่นซีรีส์หกนะคะ เพราะว่าเขามีตรงนี้ก็คือก็จะปรับง่ายอะไรง่ายกว่านะคะ เนี่ย steam จะเห็นว่าน้ำหยดเลยด้านในนะคะเดี๋ยวเปิ้ลแอบเปิดให้ดู นี่เปิ้ลเปิดแค่หนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะ ยังไม่ได้เปิดสูงสุดนะคะ สูงสุดคือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ รุ่นนี้นี่ steam นี่เห็นไอเลยไหมนี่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 คือ steam โอเค ก็จะเหมาะกับการอบขนมปังเปลือกแข็งแล้วเรามาดูคู่มือ คู่มือที่เปิ้ลปวดหัวมาก เพราะไม่มีภาษาอังกฤษค่ะ ให้มาเล่มเดียว มีภาษาตุรกีและภาษาเยอรมัน <laughs> นะคะ เขาก็จะบอกว่าอบเค้กอย่างเงี้ย ได้กี่ชั้นกี่ถาดใช้เมนูฟังก์ชันไหนกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีมาบอก อย่างอันนี้ขนมปังเปลือกแข็งละอ่า ตรงนี้นี่เขาก็จะบอกว่าใช้ steam แค่ไหน อันนี้คือ steam สูงสุดนะคะ ส่วนถ้าเป็นพวกเค้ก เค้กก็จะเป็น steam อ่า น้ำหยดเดียว เขาจะมีน้ำมี steam เลือกได้สองระดับนะคะ แล้วก็ที่เด็ดมากๆเนี่ยที่เปิ้ลตัดสินใจคือการอบคุกกี้ค่ะ อบได้ห้าถาดค่ะ ห้าชั้น คือเวลาเปิ้ลทำขายเนี่ยเปิ้ลก็จะได้อบแบบทีเดียวจบเนาะ อบไปเลยนะคะ ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ เพราะว่าเปิ้ลซื้อเพราะว่าราคาเขาก็ไม่แพงมาก เราก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ เวลาอบแต่เปิ้ลไม่ได้ตั้งให้ดูนะ เนี่ยเขาก็มีนาฬิกานะคะ แล้วเราก็สามารถตั้งเวลาได้ล่วงหน้าถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงสำหรับการอบนะคะ นี่เขาก็เดี๋ยวเปิ้ลเปิดระบาย เนี่ยค่ะระบาย steam ออกมากล้องมัวเลย โอเค โอเคเปิ้ลปิดระบบเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราก็ปลด แล้วเปิ้ลก็จะกดล็อก เพราะว่า ไม่ให้เด็กมาจิ้มเล่นเนาะ นี่ก็ล็อกเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ เผื่อใครสนใจจะซื้อเตาอบ รุ่นนี้เป็น built in นะคะ เป็น แบบฝังนะคะ เปิ้ลก็ซื้อตัวเนี่ย อันนี้เปิ้ลสั่งตัดมาต่างหากนะคะ สั่งร้านเฟอร์นิเจอร์เขาทำ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ด้วยความที่ฝังใจว่าเตาเก่าเปิ้ลเนี่ยไฟควันขึ้น เปิ้ลก็เลยทำปลั๊กเอาไว้ข้างๆ แล้วก็ ไม่มีอะไรมาปิด <laughs> ของเปิ้ลเป็น built-in แบบเปิดนะคะ เพราะเปิ้ลกลัว ว่าควันจะขึ้นอีกนะคะ ส่วนถาดเดี๋ยวเปิ้ลจะต้องซื้อเพิ่มถาดกับตะแกรง อันนี้คือถาดที่แถมมากับ เครื่องนะคะ นี่ อุ้ยก็เป็นเคลือบเทฟลอนอะไรอย่างดีสมราคา ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ